ดวงรายวัน วันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 คนเกิดวันจันทร์ ดวงวันนี้ดาวการงานโดดเด่นเหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ มีคนคอยช่วยเหลือแต่ระวังอารมณ์ตัวเองจะทำให้พลาดโอกาสดีๆ การเงินเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นมีเงินเข้าจากหลายทาง ความรักมีเสน่ห์แต่ควรระวังรักซ้อน หรือคนเข้ามาไม่จริงใจ สีมงคล เขียวอ่อนขาว สีที่ควรหลีกเลี่ยง แดง คนเกิดวันอังคาร ดวงวันนี้ดาวประจำวันแรงมีพลังแห่งการแข่งขันและความสำเร็จ แต่ก็มีศัตรูแฝงอยู่ควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ การเงินใช้จ่ายเยอะกับเรื่องงานและครอบครัว ความรักระวังทะเลาะจากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นใหญ่ สีมงคล ดำ ม่วง น้ำตาลเข้ม สีที่ควรหลีกเลี่ยง ขาว ครีม คนเกิดวันพุธ กลางวัน ดวงวันนี้มีโอกาสดีเรื่องงานหรือได้รับการยอมรับในผลงาน ผู้ใหญ่สนับสนุนเหมาะกับการวางแผนการเงิน การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากความขยัน ความรัก ความสัมพันธ์นิ่งขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น สีมงคล เขียว ฟ้า สีที่ควรหลีกเลี่ยง ม่วงดำ คนเกิดวันพุธกลางคืน ดวงวันนี้ระวังความคิดมากหรือจิตตกโดยไม่มีเหตุผล มีเรื่องให้ตัดสินใจสำคัญอย่าด่วนสรุป ควรใช้สัญชาตญาณประกอบเหตุผล การเงินมีรายจ่ายไม่คาดคิดแต่พอผ่านได้ ความรักอาจมีคนเก่าทักมาหรือคนใหม่ที่ยังไม่ชัดเจน สีมงคล เทาฟ้าอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยง แดงชมพู คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงวันนี้ดาวพฤหัสส่งเสริมให้สมาธิดีมีสติ การตัดสินใจเด็ดขาดจะนำพาความสำเร็จ เหมาะกับการเจรจาหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเงินมีโอกาสรับโชคเล็กๆ หรือของมีค่า ความรัก คนโสดมีคนแอบสนใจคนมีคู่รักเข้าใจกันดี สีมงคล เหลืองน้ำตาลทองขาว สีที่ควรหลีกเลี่ยง ฟ้าน้ำเงิน คนเกิดวันศุกร์ ดวงวันนี้มีเสน่ห์แรงควรให้ความสนใจ มีโอกาสได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ หรือได้เริ่มงานใหม่ แต่ควรระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความเครียด การเงินใช้เงินเก่งแต่ก็มีโชคลาภเล็กๆ เข้ามา ความรัก คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ คนมีคู่ระวังเรื่องหึงหวง สีมงคล ชมพู ขาว ฟ้า สีที่ควรหลีกเลี่ยง เขียวเข้มดำ คนเกิดวันเสาร์ ดวงวันนี้งานเยอะจนเหนื่อยใจแต่ผลลัพธ์จะคุ้มค่าอย่าท้อ ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้มีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต การเงินหมุนเวียนได้ดีขึ้นหลังจากช่วงติดขัด ความรักมีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจ สีมงคล น้ำเงินเข้มม่วงเทาเงิน สีที่ควรหลีกเลี่ยง ส้มชมพู คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงวันนี้มีโชคจากการพูดการเจรจาหรือการติดต่อคนไกล ได้ข่าวดีเรื่องงานหรือผลประโยชน์บางอย่าง แต่ให้ระวังคำพูดที่อาจไปกระทบคนอื่น โดยไม่ตั้งใจ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถหรือผลงานเดิม ความรัก คนมีคู่มีงอนเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นร้าวฉาน สีมงคล ทองเหลือง ส้ม สีที่ควรหลีกเลี่ยง ฟ้าน้ำเงิน